เผยข่าวลือ Xiaomi 12 Ultra ใช้ชิป Snapdragon 8 Plus Gen 1 ให้กล้องหลัง Leica เพิ่มเซ็นเซอร์ 3D ToF อาจเปิดตัวกรกฎาคมนี้ มีข้อมูลว่า Xiaomi 12 Ultra จะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของทาง Xiaomi ที่พัฒนาร่วมกับ Leica ทำให้ถูกจับตามองอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะมีการเปิดตัวในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลว่า Xiaomi 12 Ultra จะใช้ชุดกล้องหลังชุดเดียวกันกับ Mi 11 Ultra โดยจะเป็นกล้องหลัง 3 ตัวที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล กล้อง telephoto ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล ที่ซูมได้ 5 เท่า และกล้อง ultra wide ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล ข้อมูลนี้ได้รับการยืนยันจาก tipster ชาวอินเดียอย่าง Yogesh Bar แล้วครับ นอกจากนี้ยังมีรายงานอีกหนึ่งแหล่งข่าวระบุว่าจะมีการเพิ่มกล้อง 3D ToF เข้ามาอีกด้วยครับ ส่วนกล้องหน้าจะมีความละเอียด 20 ล้านพิกเซล เท่ากับรุ่นก่อน ด้านหน้าจอแสดงผลจะใช้จอจาก Xiaomi 12 Pro ซึ่งเป็นจอ LTPO AMOLED ขนาด 6.7 นิ้ว ความละเอียด QHD+ รองรับค่า refresh rate 120 Hz ส่วนสเปคอื่นๆนั้น คาดว่าจะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 1 ให้แรมมาแบบ LPDDR4 มีให้เลือก8 GB กับ 12 GB ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 3.1 มีให้เลือก 256 GB และ 512 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 12 ครอบทับด้วย MIUI 13 ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,800 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 67 วัตต์ และชาร์จไร้สาย 50 วัตต์ แต่ทั้งนี้บางแหล่งข่าวระบุว่าอาจจะรองรับการชาร์จไวถึง 120 วัตต์เลยทีเดียวครับ แต่ข่าวลือล่าสุดนี้ยังขาดข้อมูลบางส่วนเช่น หน้าจอขนาดเล็กด้านหลังที่ยังไม่ทราบว่าจะมีมาให้หรือไม่นะครับ เอาล่ะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ